สวัสดีครับอยู่กับ Awesome ที วี เช่นเคย แล้ววันนี้เรามาดูในเรื่องของฮาร์ทในเกม Home Sweet Home Survive กัน หรือว่าพี่เอก HEARTROCKER ของเรานั่นเอง แต่ชื่อในเกมจะชื่อว่าฮาร์ทนะครับ โดยในเรื่องของฮาร์ทเนี่ยจะเล่าว่าฮาร์ทนั้นอาศัยอยู่กับน้องสาววัย สิบสอง ปี ซึ่งชีวิตของฮาร์ทก็ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลย เพราะว่าต้องหาเงินมาดูแลน้องสาว แล้วก็ให้น้องสาวได้เรียนหนังสือสูงๆ แล้วก็ต้องรอดไปกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันทำให้ฮาร์ทเนี่ยทำงานหนักมากๆ จนไม่มีเวลาพาน้องสาวไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ที่น้องสาวใฝ่ฝันเอาไว้ แต่เวลาว่างของฮาร์ทก็คือการเล่นเกมให้น้องสาวดู น้องสาวก็จะมีความสุขมากๆเลยที่ได้เห็นฮาร์ทเนี่ยเล่นเกมทุกครั้ง และฮาร์ทเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากๆ น้องสาวของฮาร์ทจะขอให้ฮาร์ทเนี่ยอัดวิดีโอตอนที่เขาเล่นเกมเอาไว้ตอนที่ฮาร์ทไม่อยู่เนี่ยน้องสาวก็สามารถเปิดเอามาดูได้วันเวลาผ่านไปฮาร์ทที่มีทักษะในการเล่นเกมที่โดดเด่นจนมีทีม e-sport ได้เชิญชวนให้เขาไปร่วมสังกัด และทำให้เขาเนี่ยสามารถแข่งขันแล้วก็ชนะได้เงิน แล้วก็มีค่าตอบแทนที่สูงมากๆเลย เป็นโอกาสดีที่ทำให้ฮาร์ทเนี่ยได้หาเงินมาดูแลน้องสาว และทำตามความใฝ่ฝันของน้องสาวที่อยากไปเที่ยวในที่ในสถานที่ต่างๆให้เป็นจริง วันเวลาผ่านไปฮาร์ทก็เริ่มมีทักษะในการเล่นเกมที่โดดเด่นมากขึ้น ชื่อเสียงของฮาร์ทก็เริ่มดังขึ้นทำให้ในโลกออนไลน์มีการแบ่งแฟนคลับเป็นสองกลุ่มด้วยกัน คือแฟนคลับที่คอยสนับสนุนฮาร์ทคอยช่วยเหลือคอยเชียร์ฮาร์ทอยู่ตลอด แต่ก็มีกลุ่มแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามโจมตีฮาร์ทในด้านลบ ทำให้บางครั้งฮาร์ทก็รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เขาโดนมา ทั้งได้ข่าวด้านไม่ดี แล้วก็โดนอิจฉามาตลอด แต่ว่าฮาร์ทก็พยายามมองข้ามกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเขาจะพยายามใส่ใจน้องสาวของเขาแล้วก็การแข่งมากกว่า ทำให้ฮาร์ทเนี่ยโดดเด่นในด้านของฝีมือการแข่งขัน แล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน e-sport เป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์เอเชียถึง สาม สมัยด้วยกัน สร้างชื่อเสียงให้กับทีม แล้วก็ในตัวฮาร์ทมากๆเลย จนกระทั่งการแข่งครั้งที่สี่ก็มาถึงจนได้ แต่การแข่ง e-sport มันก็ต้องมีด้านมืดอยู่แล้ว เพราะว่าการพนัน การแทงว่าใครจะชนะมันก็มีอยู่ทุกรายการอยู่แล้ว รวมไปถึงรายการที่ฮาร์ทกำลังจะลงแข่งด้วยนะครับการแข่งขันดำเนินไปถึงรอบชิงชนะเลิศจนกระทั่งฮาร์ทได้ต่อสู้กับทีมคู่แข่งหน้าใหม่ ซึ่งเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ที่ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าพนันรายใหญ่ได้เดิมพันว่าทีมที่เป็นคู่แข่งหน้าใหม่เนี่ยจะต้องชนะแน่นอน ทำให้เจ้าพนันนะได้ติดต่อไปหากลุ่มสมาชิกทั้งสี่คนยกเว้นฮาร์ท เพื่อที่จะบอกว่าให้มีการเจรจาในการเสนอการล้มมวยในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็จะได้เงินมากกว่าเงินรางวัลที่ได้แข่งขันกันเสียอีกนะครับ นอกจากนี้นะครับฮาร์ทก็ไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ เพราะว่าถ้าฮาร์ทได้รู้เรื่องนี้ไปเนี่ยฮาร์ทจะไม่รับข้อเสนอนี้แน่นอน ทั้งสี่คนเลยตกลงกันแบบเงียบๆนะครับว่าจะมีการล้มมวยกันในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็เป็นรอบสุดท้ายซะด้วยนะฮะทำให้ฮาร์ทเนี่ยที่ต่อสู้กันในรอบที่หนึ่งนะครับก็เริ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมทีมของตัวเองถึงเล่นไม่ดีขนาดนี้รวมไปถึงฮาร์ทเนี่ยต้อง มีการเอาชนะให้ได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮาร์ทก็ได้ทำการต่อสู้จนสุดฝีมือนะครับจนสามารถเอาชนะการแข่งขันในรอบที่หนึ่งมาได้จนกระทั่งเพื่อนๆของเขานี่เหวอไปเลยเพื่อนๆเขาก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยกันตอนที่พักเบรกนะครับฮาร์ทก็ไปเข้าห้องน้ำจนกระทั่งได้ยินเพื่อนๆของเขาเนี่ยมีแผนที่จะล้มมวยในการแข่งขันและบอกว่าทั้งสี่คนต้องพยายามหยุดฮาร์ทไม่ให้สามารถเอาชนะการแข่งขันในรอบนี้ให้ได้นะครับฮาร์ทที่ได้ยินตรงนั้นก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยว่าการต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การแข่งขันกับศัตรูฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นแต่ต้องสู้กับทีมตัวเองด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันในรอบที่สองก็เริ่มต้นขึ้นฮาร์ทก็พยายามจะแก้ไขสถานการณ์ว่าตัวเองต้องเอาชนะทั้งฝ่ายของตัวเองแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับซึ่งฮาร์ทก็พยายามจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้จนกระทั่งมันรับไม่ไหวแล้วนะครับจนฮาร์ทก็เริ่มที่จะคุมสติตัวเองไม่อยู่แล้วก็เริ่มที่จะเข้าไปชกต่อยกับคนในทีมของเขานั่นเองหลังจากมีการต่อสู้กันชกต่อยกันหลังจากนั้นเนี่ยก็สร้างความตกใจให้กับผู้ชมทั้งในเวทีแล้วก็ที่ถ่ายทอดสดอยู่ทำให้กองเชียร์ก็เริ่มสับสนว่าทำไมฮาร์ทถึงทำแบบนี้ฮาร์ทก็เลยออกจากสนามไปท่ามกลางเสียงโห่ไล่นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยความจริงก็คือว่าฮาร์ทเนี่ยถูกเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยวางยาทำให้ร่างกายของฮาร์ทเนี่ยเริ่มมีอาการแย่ลงในตอนนั้นทำให้สังคมในโซเชียลนะครับหลังจากที่ได้เห็นฮาร์ทมีการไปทำร้ายคนในทีมก็เริ่มที่จะรุมประณามความรุนแรงของฮาร์ทจนกระทั่งมีการค้นหาประวัติชีวิตของน้องสาวของฮาร์ทแล้วก็เริ่มโจมตีเธอผ่านทางโซเชียลนะครับการว่าน้องสาวของเธอก็เริ่มที่จะรุนแรงมากขึ้นจนกระทั่งมีการกุข่าวปลอมมากมายเกี่ยวกับตัวฮาร์ทว่าเป็นพวกหัวรุนแรงบ้างเป็นพวกที่แล้วก็มีการค้นประวัติจนกระทั่งได้ไปพบที่พักของฮาร์ทแล้วก็น้องสาวทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ถูกพวกผีพนันที่โกรธแค้นฮาร์ทเนี่ยเริ่มจะวางแผนบางอย่างนะครับเพื่อจะตามไล่ล่าตัวฮาร์ทนั่นเองวันเวลาต่อมาฮาร์ทก็กำลังขับรถพาน้องสาวกลับบ้านหลังจากที่เที่ยวมาทั้งวันนะฮะอยู่ดีๆก็ถูกคนร้ายปาหินใส่กระจกรถยนต์จนกระทั่งรถยนต์ของฮาร์ทได้เสียหลักพลิกคว่ำและฮาร์ทได้สติก็ได้เห็นน้องสาวของเขาขาทั้งสองข้างนั้นถูกทับอยู่ตรงซากรถนั่นเองและรถก็เริ่มมีไฟไหม้ลุกโชนขึ้นฮาร์ทพยายามจะช่วยน้องสาวจนสุดความสามารถแต่ก็กลับโดนระเบิดจนเขานั้นได้หมดสติไปฮาร์ทได้ฟื้นขึ้นมาร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้บาดเจ็บสาหัสทั่วร่างกายโดยเฉพาะมือของเขาเนี่ยทำให้ไฟไหม้จนกระทั่งไร้ความรู้สึกไปเลยเพราะว่ามันไปโดนเส้นประสาทจนกระทั่งฮาร์ทเนี่ยไม่สามารถที่จะกดหรือว่าเล่นเกมได้ตลอดชีวิตในเวลาต่อมาสังคมโซเชียลยังคงประโคมข่าวเสียหายกับฮาร์ทอยู่ ทั้งการที่ฮาร์ทขับรถเร็วจนเกิดอุบัติเหตุฮาร์ทเมาบ้างแล้วก็ฮาร์ทเนี่ยไปทะเลาะกับแฟนจนทำให้น้องสาวนั้นเสียชีวิตมีการกุข่าวมากมายจนกระทั่งสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นในหัวของฮาร์ท สิ่งที่บอกว่าเกลียดโกรธทำไม ทำไมมนุษย์มันช่างน่ารังเกียจขนาดแรงแค้นของฮาร์ทก็ทำให้เกิดการปรากฏตัวของปีศาจร้ายตนหนึ่ง ที่หยิบยื่นพลังให้ฟื้นฟูร่างกายของฮาร์ทให้ดีขึ้น อย่างปาฏิหาริย์ปีศาจร้ายได้เสนอว่าให้สวมหน้ากากมันและมอบวิญญาณให้กับข้าซะ เจ้าจะสามารถนำพาชีวิตน้องสาวของเจ้ากลับคืนมาดังเดิม ซึ่งฮาร์ทก็ได้พูดประโยคสุดท้ายว่าผมขอรับมันไว้ ซึ่งหลังจากฮาร์ทได้สวมหน้ากากสีขาวพลังสีดำทมิฬของเขาก็ได้เข้าสู่ร่างกาย และก็กระตุกจิตของเขาให้มีความมืดมิดในตัว สร้างความโกรธแค้นสร้างความเกลียดชังในตัวมนุษย์มากมายจนกระทั่งตัวเขาเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นจนสามารถลุกขึ้นมาเดินได้ครั้งหนึ่งฮาร์ทที่ออกมาจากห้องพยาบาลก็รีบเดินหน้าไปหาที่ห้องดับจิตเพื่อพบกับน้องสาวของเขาที่เสียชีวิตไปฮาร์ทได้พบกับศพของน้องสาวที่ถูกเผาจนเหลือแค่แขนที่ยังคงสมบูรณ์อยู่ก่อนที่ฮาร์ทจะจับมือเล็กๆของน้องสาวและพูดว่าพี่มาแล้วนะ เราจะไปเที่ยวกันต่อฮาร์ทได้ขโมยศพของน้องสาวแล้วก็ใส่กระเป๋าสีแดงแล้วก็หายตัวไปจากโรงพยาบาล จากนั้นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสะเทือนขวัญศพทุกรายจะมีการเกี่ยวข้องกับคนในวงการเกมก็เริ่มเกิดขึ้น สภาพศพส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าแขนจะหายไป พร้อมกับมีการทิ้งร่องรอยหน้าจอชื่อ ไอ ดี เกมว่า HEARTROCKER เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับโดยรวมถือว่าตัวละคร HEARTROCKER มีอดีตที่น่าเศร้ามากๆเลย รวมไปถึงเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมันยังสามารถต่อยอดไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกันกับทั้งตัวของฮาร์ทที่อาจจะเกี่ยวข้องกับปิงซีแบงซึ่งก็คือพี่แป้งนะครับ แต่ว่าชื่อในเกมคือปิงซีแบงซึ่งถ้าเราสังเกตจากรูปที่ฮาร์ทพยายามจะต่อยสตรีมเมอร์ทีมเดียวกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าคู่แข่งหน้าใหม่อาจจะเป็นน้อง ปิงซีแบงที่อยู่มุมบนหน้าจอที่เราจะเห็นด้านบนนั่นเองนะครับ นั่นก็จะเป็นส่วนที่น่าจะเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าตอนที่มีการแข่งขันเนี่ยก็ต้องมีการขึ้นมอนิเตอร์ว่าใครกำลังเจอกับใครบ้างนะครับ ซึ่งสตรีมเมอร์หน้าใหม่อาจจะเป็นปิงซีแบงที่เราได้เห็นด้านบนนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาครับฮาร์ทเนี่ยได้มอบพลังให้กับหน้ากากสีขาวอาจจะต้องแลกวิญญาณของตัวเองนะครับในการที่จะโดนช่วงชิงมา แต่ผมคิดว่าตอนนี้วิญญาณของฮาร์ทนั้นยังอยู่ในร่างของฮาร์ทเพราะว่าหลังจากที่ได้รับพลังของหน้ากากมาฮาร์ทยังสามารถมุ่งหน้าไปที่ห้องดับจิตได้นะครับแล้วก็ไปเจอกับน้องศพของน้องสาวตัวเองนะครับซึ่งน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ฮาร์ทยังมีวิญญาณอยู่ในร่างกายอยู่นะครับแต่ว่าตายแต่คิดว่าสภาพร่างกายที่ฟื้นฟูกลับมาเนี่ยต้องแลกกับดวงวิญญาณของมนุษย์นะครับหมายความว่าการที่มนุษย์ถูกฆ่าแล้วก็ถูกแย่งชิงดวงวิญญาณมาเนี่ยจะทำให้ร่างกายของฮาร์ทเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังกลับมาได้นั่นเองซึ่งทฤษฎีของการล่าแขนของปิงซีแบงเนี่ยมันก็มาเชื่อมโยงกับรูปภาพที่โฮมซูมเคยเปิดเผยมานะครับว่าตัวของฮาร์ทเนี่ยได้มีการทุบโต๊ะนะครับแล้วก็บอกว่า กูต้องเป็นพระเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครนั้นไหนมาขวางจะต้องตายนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ซึ่งฮาร์ทเคยพูดเอาไว้ในรูปทุบโต๊ะนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่ามีรูปภาพของพี่ปิ๊งซีแบงอยู่ทางด้านล่างซ้ายนั่นเอง แล้วก็จะมีพวกรอยที่เขียนบนโต๊ะนะครับว่าได้จัดการศพไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการเฉลยแล้วว่าไอ้เจ้าเลขที่มีการขีดเขียนนั่นเนี่ยคือจำนวนศพที่ถูกฆ่าไปนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาคือพิธีกรรมในโรงพยาบาลกรุณารักษานะครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าพิธีกรรมที่ฮาร์ทกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือการหาแขนมาเป็นจำนวนมากนะครับ อาจจะเป็นพิธีในการชุบชีวิตน้องสาวของตัวเองนะครับ ซึ่งต่อมานะครับเราก็จะได้เห็นว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับโรงพยาบาลกรุณารักษาที่มันมีประเด็นข่าวลือมากมายนะครับจนกระทั่งมีชาวบ้านได้เดินเข้าไปเจอกับแขนหลายๆแขนที่อยู่กองอยู่ในห้องของโรงพยาบาลกรุณารักษานะครับ เท่ากับว่าตอนนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่าเหมือนกับพิธีกรรมมันเนี่ยครับมันต้องใช้แขนจำนวนมาก แล้วต้องเป็นแขนของสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่ตัวฮาร์ทเนี่ยกำลังวางแผนอยู่นั่นเอง ซึ่งเมื่อก็มาถึงประเด็นต่อมาครับนั่นคือปิงเนี่ยถูกพามาที่โลกนิวรณ์โดยใครบางคนนะครับ เพื่อที่จะหลอกล่อให้หน้ากากสีขาวแล้วก็ตัวฮาร์ทเนี่ยเข้ามาเผชิญหน้านั่นเองนะครับ ก็มีความน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าตัวละครปิงเนี่ยหายตัวไปน่าจะเป็นความเกี่ยวข้องกับตัวละครติมหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ปิงได้มีการโผล่มานะครับ แล้วก็จะได้เห็นว่าติมเนี่ยได้ถือมีดแล้วก็เตรียมที่จะรอใครบางคนที่จะเข้ามาตามล่าปิงนั่นเองนะครับ นั่นอาจจะเป็นฮาร์ทก็ได้นะครับที่อยู่ในตัว teaser นะครับที่ได้เข้ามาอยู่ในโลกนิวรณ์แล้วนะครับ อยู่ในที่สุสานรถนะครับแล้วก็อาจจะมีการต่อสู้กันในช่วงเวลาถัดไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยที่ตัวของติมจะมีการหลอกล่อให้เจ้าปีศาจหน้ากากสีขาวนี้โผล่ออกมาและอาจจะมีการสะกดดวงวิญญาณก็เป็นได้นั่นเอง ก็เดี๋ยวไงมารอดูกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สามารถดูคลิปวิดีโอสรุปในเรื่องของ Home Sweet Home Survive ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ